ตอนนี้การเตรียมพร้อมสำหรับการบินเสร็จสิ้นลงแล้ว หลายๆคน คงกำลังสงสัยว่า ภาพที่ถ่ายระหว่างการบินจะเป็นอย่างไร และแล้วเครื่องบินเล็กก็หอบหิ้วเอาความหวังและความสงสัยของพวกเขาบินขึ้นสู่ฟากฟ้า ระหว่างที่เครื่องบินกำลังเร่งความเร็วเพื่อไต่ระดับขึ้นสู่ท้องฟ้าอยู่นั้น
ข้างหน้าที่เครื่องตรวจจับความเร็วอยู่ค่ะ ข้างหน้าที่เครื่องตรวจจับความเร็วอยู่ค่ะ ข้างหน้าที่เครื่องตรวจจับความเร็วอยู่ค่ะ
Navigation ยังคงทำงานตามหน้าที่ของมันเป็นอย่างดีแม้จะอยู่บนท้องฟ้าแต่ว่า
อีกสักครู่เตรียมตัวเลี้ยวขวาค่ะ
แม้จะอยู่บนท้องฟ้ามาระยะหนึ่งแล้วแต่ Navigation ยังคงปรับตัวไม่ได้
อีกสักครู่เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายค่ะ
สุดท้าย Navigation ตัวเก่งก็เงียบไป แม้ว่าจะล้มเหลวกับการแนะนำเส้นทางบินแต่ประสบความสำเร็จในการบอกตำแหน่งและความเร็ว และแล้วช่วงเวลาที่คุณรอคอยก็มาถึง เราจะทำการถ่ายภาพใบพัดเครื่องบินและเปิดเผยให้ทุกท่านได้เห็นกันเลย 5 4 3 2 1 0 ไม่น่าเชื่อว่าใบพัดเครื่องบินจะมีลักษณะเหมือนมี UFO บินอยู่บนท้องฟ้า และถ้าถ่ายแบบวิดีโอจะเป็นอย่างไร 5 4 3 2 1 0 ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับ ใบพัดของเครื่องบินจะแปลงร่างมาเป็นบูมเมอแรงไปได้ ความจริงปรากฏการณ์แบบนี้เคยได้รับความสนใจและเป็นที่พูดถึงกันไปในโลกอินเทอร์เน็ตของต่างประเทศอยู่พักหนึ่ง ว่าแต่ทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้
ในกล้องปกติทั่วไปจะใช้สิ่งที่เรียกว่าชัตเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลอย่างกล้องของโทรศัพท์มือถือจะไม่มีชัตเตอร์ แต่จะมีการใช้อุปกรณ์เก็บภาพ หรือว่า CMOS แทนชัตเตอร์ครับสำหรับ CMOS นี้จะมีลักษณะเหมือนเครื่องสแกนนะครับ เมื่อมีสิ่งของที่เร็วกว่า1/30 วินาทีผ่านหน้ากล้อง มันจะสแกนไม่ได้ จึงเกิดปรากฏการณ์บิดเบี้ยวหรือผิดรูปร่างขึ้นมาอย่างที่เห็น
เราเรียกเวลาที่ชัตเตอร์เปิดปิดว่าความเร็วชัตเตอร์ ถ้าใช้ความเร็วชัตเตอร์ให้เป็น คุณจะสามารถถ่ายภาพสนุกๆและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ได้ เมื่อเปรียบเทียบกับกล้องดิจิตอลธรรมดาแล้ว กล้องของโทรศัพท์มือถือจะมีความเร็วชัตเตอร์ค่อนข้างช้ากว่าประมาณ1/4 ถ้างั้นเราจะมาทดลองดูว่ากล้องถ่ายรูปเหล่านี้จะทำให้เราเห็นภาพสนุกๆบนท้องถนนได้หรือไม่ เราปรับความเร็วชัตเตอร์ของกล้องดิจิตอลให้เท่ากับกล้องของโทรศัพท์มือถือก่อน และตัวช่วยสุดพิเศษในการทดลองวันนี้ก็คือ รถซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุด
วิธีการทดลองเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะทำการถ่ายภาพด้วยกล้องดิจิทัล ที่ความเร็วชัตเตอร์เท่ากับกล้องของโทรศัพท์มือถือ ระหว่างนั่งอยู่บนรถที่กำลังวิ่ง ภาพที่เราจะถ่ายก็คือสปันแมนที่อยู่ในชุดของราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสัน น่าสงสัยจริงๆนะคะว่า ผลงานจากการทดลองนี้จะน่าสนุกและน่าสนใจเพียงใด การทดลองเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะรักษาความเร็วเอาไว้ที่ 60 กิโลเมตรเท่ากับรถทั่วไป แล้วใช้กล้องดิจิทัลที่ปรับความเร็วชัตเตอร์ให้เท่ากับกล้องของโทรศัพท์มือถือ ถ่ายภาพคนที่ยืนตรงและนิ่งอยู่กับที่ดูนะคะ ผลการทดลองที่ทุกคนเฝ้ามองและลุ้นไปด้วยนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
เอาละครับ ตอนนี้ภาพที่ได้ก็จะออกมาเบลอนะครับ
นี่คือภาพที่ถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลเบลอจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าเป็นภาพจากกล้องของโทรศัพท์มือถือจะเป็นยังไงนะ เราจะออกเดินทางไปกันเลยดีกว่าค่ะ เงื่อนไขในการทดลองเหมือนกับเมื่อกี้นี้ ว่าแต่ภาพถ่ายของสปันแมนในชุดไมเคิลแจ็กสันจะเป็นยังไงบ้างนะ ท่านผู้ชมพอจะเดาออกบ้างไหมล่ะคะ
ครับภาพมันจะดูบิดเบี้ยวหน่อยนะครับ โอ้
ปฏิกิริยาของคนที่ได้เห็นภาพถ่าย ต่างก็ตกใจไปตามๆกันท่าทางจะมหัศจรรย์มากนะครับตกลงภาพที่ได้นั้นเป็นอย่างไร ไม่น่าเชื่อว่าจากคนที่ยืนตรงๆจะเอนไปด้านหน้าได้ ดูๆไปแล้วเหมือนกับท่าเต้นของไมเคิลแจ็คสันเลยนะครับ ทีมงานสปันดูจะพอใจกับผลการทดลองที่สนุกสนานและน่าเหลือเชื่อมาก คราวนี้เราจะมาทดลองกับความเร็ว 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูกัน น่าสงสัยว่าคนในภาพจะเอนมากกว่าเดิมไหม หรือว่าจะเกิดปรากฏการณ์อื่นๆขึ้นแทน รถวิ่งผ่านสตันแมนอย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตา และนี่คือภาพที่ถ่ายได้ คนในภาพเอนเหมือนเดิมแต่ภาพที่ถ่ายได้เบลอมาก คราวนี้เราจะถ่ายแบบวิดีโอ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าภาพจะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ เราจะให้ท่านที่มองไม่ทันได้ดูภาพกันอีกสักครั้งหนึ่ง ภาพที่ได้มองเห็นเหมือนคนในภาพกำลังเคลื่อนไหวคล้ายกับว่าไมเคิลแจ็คสันกำลังเต้นอยู่หน้ากล้องเลยทีเดียว กล้องของโทรศัพท์มือถือทำให้คุณได้เก็บภาพได้ทุกที่ทุกเวลา และนี่คือเสน่ห์ของมัน ถ้าคุณได้พบโลกใบใหม่แล้วอยากจะเก็บไว้ แค่มีกล้องของโทรศัพท์มือถือก็เพียงพอแล้วครับ